พี่น้องที่รักทุกๆ ท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย พามาเบิ่งไฮ่มันค่ะมื้อนี้ ทำไร่มันสำปะหลัง เฮ็ดจั่งใดจั่งจะได้รับผลผลิตที่ดี ฉีดสารกำจัดวัชพืชตัวใด ไร่ถึงเตียนแบบนี้นะคะ เอา มื้อนี้มีความรู้ดีๆ มาฝากแล้วนะคะพี่น้อง ทำไร่มันสำปะหลัง ฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชตัวใด นี่พี่น้องคะ ผลงานของเฮา นี่ ไร่เตียนมากๆ เลยนะคะ อายุมันตัวนี้ 2 เดือนแล้ว 2 เดือนน่ะเพียงเอวเฮานี่ค่ะพี่น้องคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนะคะ พี่น้องอาจจะเคยได้รับฟังเสียงของแม่ของน้องจิ๋วแจ๋วเนาะ มีช่องอยู่ว่าป้าจอยเกษตรหาจีนะคะ มีช่องเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากติดตามรับชมช่องทางของการทำเกษตร เฮาจะมีทางอยู่สองช่อง คือป้าจอยเกษตรหาจีกับจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ส่วนจิ๋วแจ๋วเพิ่นจะลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกผักนะ แล้วป้าจอยเกษตรหาจีเนี่ยจะลงคลิปเก็บเกี่ยวกับปลูกมันสำปะหลัง มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องของเฮาบางท่านที่อาจจะบ่ได้เบิ่ง บางท่านอาจจะได้เบิ่งแต่ช่องจิ๋วแจ๋วปลูกผักแบบนี้ มันสำปะหลังก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้ถึงการฉีดพ่นสารกำจัดตัวไหนจะได้ผลดี อ่ะ เริ่มต้นด้วยการฉีดพ่นสาร ตัวนี้เฮาจะฉีดเป็นไกลโฟเซตอันดับแรกนะคะ ตั้งแต่ช่วงมันของเฮาอายุได้ 1 เดือน เฮาพ่นด้วยสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้พ่นได้มาแล้วสามครั้งด้วยกันนะคะ เพราะว่าหญ้าปีนี้รู้สึกว่าจะแรง เพราะว่าฝนมันตก ตกชุกมากเลย มันก็เลยทำให้หญ้าเฮานี่เกิดบ่อย หญ้าเกิดบ่อยมันจะทำให้เฮาเนี่ยต้องฉีดบ่อยคือกันนะคะ นี่การทำไร่มันสำปะหลังที่ฉีดสารกำจัดวัชพืชได้ผล ได้ผลดีค่ะพี่น้อง โดยที่บ่ทำให้มันของเฮาแพ้เลยนะคะ ไกลโฟเซต แต่ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการพ่นสารกำจัดวัชพืชนะคะ หลังจากที่เฮาฉีดพ่นเสร็จสรรพเรียบร้อย อยากให้ได้รับผลผลิตใส่ปุ๋ยเลยค่ะพี่น้องคะ สำหรับผู้ที่บ่ได้ใส่ขี้ไก่แกบนะ แต่ว่าแปลงนี้เพิ่นใส่ขี้ไก่แกบ เพิ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกนะ ฉีดแต่สารกำจัดวัชพืช แต่ว่าหญ้าปากควายนะ ฉีดได้อยู่สามครั้งแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันผลงานของเฮานะคะ หลังจากที่เฮาฉีดพ่นไกลโฟเซตแล้ว หญ้าปากควายมันก็จะเกิดมาใหม่ แล้วก็จะบ่ตายปานใด เฮาก็เลยได้นำเอาสารสำหรับใบแคบ สารกำจัดวัชพืชใบแคบ นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วพี่น้อง แฮ่งต้นใหญ่แฮ่งดูแลยาก แฮ่งฉีดบ่ตายเลยนะคะ หญ้าปากควาย ผู้ใดที่ฮู้จักยาดี เม้นใต้คลิปไว้ให้น้องจิ๋วแจ๋วแหน่เด้อพี่น้อง บางครั้งพี่น้องของเฮาอาจจะมารับชมแล้วก็ได้ข้อมูลดีๆ ไปนะคะ ผู้ใดที่ฉีดยาตัวใดตายก็บอกกันต่อๆ กันไป เพื่อที่จะเป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ สำหรับผู้ที่กำจัดหญ้าบ่ตาย คือจั่งเฮาตอนนี้แหละค่ะพี่น้องคะ หญ้าบ่ตายเนี่ย 3 วันแล้ว แต่ว่าก็ตัวอื่นตายดีๆ เด้พี่น้อง ตัวอื่นตายดี มีแต่หญ้าปากควายนี่ที่ยังเป็นเขียวๆ อยู่ สงสัยสิได้เอามาถอนทิ้งแล้วมั้ง ถ้าบ่ตายสามครั้งแล้วนะคะ ต้องใช้มือแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องใช้มือถอนแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย มันของเฮางามค่ะพี่น้องคะ ได้รับผลกระทบแสงแดดในเวลา 18 นาฬิกานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลา 18 นาฬิกา ยามเช้ามาถ่ายก็งามงามเด้อพี่น้องนี่ CMR 81 ค่ะ นี่ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องคะ การทำไร่มันสำปะหลังบ่ยากอย่างที่คิดเด้อพี่น้อง ขอให้ทำโดยถูกวิธีการทำ ผู้ใดที่รักในการทำเกษตร อาชีพเกษตรกรของเฮานะคะ 2 เดือนเด้นี่พี่น้อง 2 เดือนนี่จะท่วมหัวแล้วนะคะ ถึงหน้าอกแล้ว บางต้นก็เพียงเอวนี่ล่ะ นี่ มาถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันค่ะพี่น้องคะ อุ้ย ตัดภาพก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ จะแปนแบบนี้ ถ้าอยากให้ได้รับผลผลิตที่ดี ต้องทำให้ไร่มันสำปะหลังเฮาแปนแบบนี้นะคะ บางคนก็ถามนักถามหนาว่าใช้ยาตัวใดฉีด เพิ่นว่า เฮาฉีดบ่อยค่ะพี่น้อง แม่นว่าถ้าใช้อันไกลโฟเซตครั้งเดียวก็ตายอยู่ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นมาอีก แต่ว่าเฮาก็ต้องฉีดอีกบ่อยๆ นะคะ มันจะทำให้ได้รับผลผลิตที่ดี แล้วก็หญ้าจะบ่เกิดอีกได้พี่น้อง แต่ว่าช่วงที่อีกประมาณ 2 เดือนคาดว่าจะเกิดอีก เกิดอีกเฮาก็ฉีดอีกค่ะพี่น้องคะ นี่ จ้างคนฉีดเอา เฮาบ่ต้องไปคลุกคลีกับสารเคมีนะคะ มันจะมีพนักงานฉีดยาอยู่นะคะพี่น้อง ไร่ละ 150 บาท เพิ่นจะฉีดกันนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ